Preview. Preview.
สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่องสลัดนะครับผม วันนี้นะครับผมจะสอนสร้างตัว Search Input แบบนี้นะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันก็จะเด้งไปให้เรากรอกนะครับผม ที่เราก็กรอกได้ นะครับ โอเคนะครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก็เปิด Text Editor มาเลยนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมจะ เข้าถึงตัว HTML กันก่อนนะครับผม อันดับแรกผมจะสร้างตัว class นะครับผมเอามาเก็บตัวไอคอนกับตัว input นะครับผมผมก็จะใช้ชื่อเป็น input search นะครับ โอเคครับผม ข้างในนะครับผมก็จะมี ไอคอน div icon ที่เก็บตัว ไอคอนเอาไว้นะครับผมทีนี้ผมก็จะมาติดตั้งตัว Iconify นะครับผม ใน CodePen ส่วนใครใช้ตัว VS Code ก็ติดตั้งใน VS Code ได้เลยนะครับผมทีนี้ เวลาผมจะใช้ผมก็ค้นหาตัว Search แล้วก็เอาตัวที่ผมต้องการมานะครับแล้วผมก็ Copy ตัวที่เป็น text html tag html html อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาวางตรงไอคอนนะครับ ผมขยายนิดนึงโอเคครับผม ไอคอนเรามาแล้วนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัว input type search นะครับ โอเคมาเรียบร้อยนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วผมก็จะใส่ placeholder นะครับผม เป็น search นะครับ เรียบร้อยนะครับผม จบนะครับผมในส่วนของ HTML นะครับเนี่ยเรามาเข้าถึงตัว CSS กันต่อเลยนะครับผม CSS ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ ลบ margin padding ออกก่อนนะครับผมอันดับแรก นะครับผมแล้วก็กำหนด box sizing นะครับผมเป็น border box นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเข้าถึงตัว body นะครับผมจะกำหนดตัว body ให้เท่ากับ 100% 100 vh นะครับผม เพื่อที่จะให้ตัว search นะครับของเราอยู่ตรงกลางนะครับผมจะต้องทำประมาณนี้นะครับผม ผมจะกำหนด background color นะครับผม ให้มันเป็นสีดำนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ flexbox ในการทำให้ตัว search ของเราอยู่ตรงกลางนะครับผมก็จะใช้ display flex แล้วก็ align item นะครับ เป็น center แล้วก็ใช้ justify นะครับ content เป็น center นะครับ ทีนี้ก็ตัว search ของเราก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับผมต่อไปเราจะมาเข้าถึงตัว input search นะครับผม ผมก็จะกำหนด display นะครับผมให้มันเป็น flex นะครับ ปึ๊บทีนี้ ตัว ไอคอนกับตัว input search ก็จะอยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่สี นะครับผมก็ copy class ของตัวไอคอนมาแล้วก็วาง จะใช้ color เป็นสีขาวนะครับ โอเคมันก็จะเป็นสีขาวงี้ใช่ไหมครับแต่เรา ไม่ได้ใช้เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกำหนด align item เป็น center นะครับ แล้วก็กำหนด background color นะครับผมเป็นสีขาวนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็น ตัว background ของ input search นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะกำหนดขนาดนะครับ ขนาดผมจะกำหนดเป็น 48 พิกเซลนะครับผม โอเคเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะกำหนด border radius ด้วยนะครับ border radius กำหนดเป็น25 พิกเซลนะครับ โอเค ตัว width นะครับผมจะกำหนดเป็น fit content นะครับเพื่อที่จะให้ความยาวมันขึ้นอยู่กับตัว input search นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาเข้าถึงตัว ไอคอนนะครับ ผมก็วางคลาสของไอคอนมาแล้วผมก็กำหนดความกว้างนะครับเป็น 25 พิกเซลนะครับ มันก็จะขยายมาหน่อยละ ทีนี้ผมต้องการสัก 35 พิกเซลดีกว่าโอเคประมาณนี้นะฮะ ได้เลยแล้วก็ต่อไปจะเป็น input นะครับ input ตัวนี้ผมจะให้ความสูงมันเป็น 100% มันก็จะกว้าง 100% จะเห็นได้ว่ามันจะเกินตัว ขนาดของ class input search นะครับ ผมก็จะต้องทำการซ่อนมันไว้ภายใต้ input search นะครับโดยการใช้ overflow hidden นะครับ ทีนี้มันก็จะซ่อนแล้วโอเคนะครับ ต่อมานะครับผมจะเอาตัว outline ออกนะครับ outline ก็คือตัวที่เป็นกรอบสีฟ้าๆเวลาเรากดนะครับแบบนี้ครับ ผมจะ outline ออกนะครับผมโดยการใช้ outline none นะครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ ผมจะกำหนด font size ใน input นะครับผมเป็น 16 พิกเซลนะครับ มาแล้ว โอเคครับ ต่อมาก็คือตัวขอบนะครับผม border เป็น0นะครับตัวนี้ ตัวขอบตัวนี้มันก็จะหายไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะกำหนดขนาดของ ตัว input หน่อยนะครับผมเป็น 250 พิกเซลพอนะครับ มันก็จะยาวมาแบบนี้เลย แต่จะเห็นได้ว่าเวลาเราพิมพ์เนี่ยครับตัวกากบาทมันจะอยู่ชิดนะครับ ผมก็จะต้องใช้ตัว padding right นะครับผม padding right 8 พิกเซลนะครับเพื่อที่จะให้ตัวกากบาทขยับมาทาง ซ้ายมือนะครับ ขยับมาแล้วทีนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น 16 พิกเซลนะครับผม พอดีนะครับ ต่อมานะครับตัวของ input แสดงผลได้เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ผมก็จะขยายตัวขนาดของไอคอนนะครับไอคอนตัวนี้ผมจะขยายให้มันเป็น ประมาณสัก 40 พิกเซล ไซส์ 40 พิกเซลนะครับ ผมก็ก๊อปตัวนี้มาเลย data height นะครับผมแล้วผมก็นำมาวางในส่วนของตัวที่เป็น input นะครับ จะขยายใหญ่ตัวนี้เราปรับได้นะครับ 2ทีนี้มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ จะลดไปเรื่อยๆ โอเคเริ่มดีขึ้นนะครับผมโอเคผมขอจบที่ตัว 20 พิกเซลนะครับ แล้วก็ความกว้างตรงนี้ผมจะเป็น 50 เพราะว่ามันเพิ่มขนาดมา โอเคนะครับ โอเคนะครับผมตัว Search ของเราได้แล้วแต่ทีนี้เราจะมาทำ action ที่มันเป็นการ hover นะครับ action การ hover นะครับผมอันดับแรกผมจะต้องลด ตัว width นะครับผมเหลือ0นะครับ เหลือ0แล้วก็ตัว padding right ตัวนี้ก็เอาออกก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ ตัวของ ไอคอนอย่างเดียวละ แต่ทีนี้รู้สึกมันจะต้องมี justify content นะครับ center นะฮะ โอเคนะฮะ ทีนี้ผมก็จะมาทำ action ในการ hover นะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ cursor ก็คือเมาส์นะครับ ผมใช้มันเป็น pointer ด้วย เป็น pointer ละ ทีนี้เวลา hover ถึงเวลา hover แล้วนะฮะ ก็ผมก็จะ ให้มัน hover ที่ class input search นะครับ ถ้ามัน hover ที่ class input search ก็ให้มันไปทำ action ของตัว input นะครับ ก็คือตัวนี้ ถ้ามัน hover ตัวนี้นะครับ ก็ให้มัน play action hover ตรงนี้นะครับ ผมใช้มันทำอะไรก็คือ width นะครับผม เป็น 250 พิกเซลกับ padding right นะครับผมเป็น 16 พิกเซลนะครับ ทีนี้เราเอามาไป hover กัน บึ้มมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราต้องใส่ transition ให้มันด้วย เพื่อที่จะให้มันดู สวยงามมากขึ้นนะครับ transition .3 นะครับผม ทีนี้เราลองมา hover อีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้เลย ปึ๊บ นะครับผม ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว Search Hover นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องสลัดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ